คร
ค่ะ
ับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิคทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่โบ๊ท
หาดพยูน
โอ้
หาดพยู
เออหาดพาย
ยูพยุนเหมือน
น
อ้าวทำไมบูลลี่
เอาไม่ใช่
ไม่
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
บูลลี่ผู้จัดการ
ใครฆ่าพยูน
ฉายาใหม่ฉายาใหม่
พยูนไม่ได้ฆ่าสันดอก ตอนนี้นะครับผมก่อนที่จะไปเตรียมตัวนะครับ ผมไปทริปเวียดนามนะครับ จะแวะออกมารับประทานนะครับ ผมอาหารริมเล ผู้จัดการโบทผ้าม่านะครับผมนี่ครับ อร่อยไหม
แซ่บมาก
แซ่บมากแซ่บมาก
อร่อยมากทุกคนคืออาหารสดก็นี่ก็ต้องไปดำน้ำกินแล้ว
อร่อยมาก มันสดสดแห้งค่ะเพิ่นเอาขึ้นมา
จริงอยากให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศความสุขแล้วก็
เนาะ
ความหันตาของเราคือการที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันนะครับผม
ใช่
ถูกต้อง
เราได้กินอะไรอร่อยๆอยู่ในบรรยากาศดีๆด้วยกันนะครับอยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเสียดายแบบว่ารถตู้อีกคันหนึ่งรถตู้
ใช่
อืม
อีกคันหนึ่งติดภารกิจแล้วก็น้องชอปเปอร์ก็ไปกรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนนี้น้องก็เลยไม่ได้มานะคะทุกคน
ครับผมพี่ชอบไปแต่เมื่อคืนเลย
ใช่ค่ะ
ก็เลยบ่ได้อยู่กินน้ำกันนะครับผม
แม่เพิ่นมาหา
แล้วก็
มันก็เลยไปแต่เมื่อคืน
วันนี้หลากหลายเมนูมากนะครับผมดูบรรยากาศริมเล่โอ้ยพี่น้องเบิง
ใช่ครับ
ลองแลลองแล
ลองแลลองแลบอก
ฟินมากอ่ะรู้สึกว่าแบบ
เว็บอร่อยไหม
อยากกินข้าวเลยอ่ะ
อร่อย ไม่พูดไม่จาเพราะว่ากินอยู่
อร่อยมากปลาอร่อยมากแก
เออ
เฮ้ยขนาดไหนอ่ะ
อร่อยมาก
เฮ้ยเจน
มึงกูกินไปเมื่อกี้นี่อร่อยมากกูอยากได้ข้าวเลยเออ
เออจริงเหรอ
นี่ไงใครชอบกิน
พี่ลิ
เอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ย
มองไปเหลือแต่อัฐิเหลือแต่กระดูก
อุ้ยอร่อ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 ย
กายอร่อยไหมกาย
เลิศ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 
นี่นะคร
กูได้สั่งัเมนูนี่ยก10ให้เลย
บผม เมซือไม่พูดเลยนะเมซือ
เออ
กำลังเอาอะไรอยู่ครับผม
เอ
เออ
อ เดี๋ยวก็บ้าวแม็กกับซีเป็นผู้นำทัพในการจะจับแจ๊บนะครับผม
วันนี้ แม็กซ์ลันบอกว่าแม็กเลี้ยงนะคะ
เขาพูดจริงเหรอ
แม็กซ์ลันเลี้ยงเรา
ใช่ครับแต่ว่า
ในกรณีที่แม็กหล่อที่สุดในโลก
โอ้
ใช่แม็กก็เลยเลี้ยงเราถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่ทุกคน
ไม่ใช่เวฟเหรอ
โอ้สวัสดีไม่ใช่เว็บเลี้ยงเหรอวันนี้
ฮะ แต่มึงหล่อไงเพื่อนมึงก็หล่ออยู่
สาวๆกรีดเติม
พี่แม็กพี่แม็กสิ
ถ้างั้นให้น้องเวฟเลี้ยงเพราะว่าเมื่อวานนี้สาวๆกรีดเติมมาก
อ๋อใช่ ใช่
เออสาว
ใช่งั้น
น้องเวฟกรีดหน้า
กินตึม
เวฟเลี้ยง
งานเยอะ
เกิน
เวฟเลี้ยง
มาก
เวฟก็ไม่ต้องเสนอก็ได้พี่อุตส่าห์จะให้แม็กเลี้ยงแต่เวฟจะมาเลี้ยงแบบ
นี่ครับผม
เออ
นี้มันก็ไม่
อยู่ระยอง
พี่ก็เกรงใจไงจะปฏิเสธก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเวฟ
อืม
เออ
กลับบ้านก่อนนะครับ
ระยองนี้ นะครับผมเดี๋ยว ยังไงนะครับผมฝากทุกคนนะครับผู้ใดท่านในเข่ากลุ่มนะครับผมปิดกลุ่มปิด EP 40 นะครับผมเวียดนามอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมตอนนี้ก่อนไปเวียดนามแล้วก็นี่นะครับผมอยู่ระยองกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเดี๋ยวสิได้ไปเวียดนามมือเอื้อนแล้วย
ครับผม
จิ้ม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 ลิง
อ จิ้มลิงจิ้มลิงนะครับผมแต่ตอนนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับผมพร้อมหน้าพร้อมตาครับบ๊ายบาย
เย้ ปลาอร่อยมาก เรื่องจริงมั้ย
เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเด็กน้อย เด็กๆโตเกียวมิวสิคเพิ่นพากันไปกินอาหารกินข้าวอยู่ริมทะเล กินอาหารสดๆว่าซั่นว่าบ่มีน้องชอปเปอร์ไปเด้อจ้าแม่ๆบางคนก็สิว่าน่ามันเป็นนั่นเป็นนี่บ่แม่นเด้อบ่ได้เกาหลีเกาเหลาอย่าไปหาเกาหลีเกาเหลากับเด็กน้อย น้องชอปเปอร์ไปกรุงเทพแต่มื้อคืนนี้ถ้าเกิดว่าน้องบ่ไปกรุงเทพแต่มื้อคืนนี้น้องก็สิไปนำกันนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งความตาฮักตาแพงพอจ้า เด็กน้อยพากันม่วนเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยแล้วก็ไปกินแซ่บๆเนาะ เตรียมตัวไปเวียดนามมื้ออื่น ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋วก็ฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วเด้อจ้า ซื้อบัตรกลุ่มปิด EP 40เด้บ่แม่นไปซื้อบัตรจองตั๋วเครื่องบินบินไปเวียดนามนำเด็กน้อยบ่แม่นเดะบอกให้ซื้อบัตรจองตั๋ว EP 40กลุ่มปิดเวียดนาม ไปซื้อกันจ้า ส่ำนี้ล่ะคลิปนี้